สวัสดีครับพี่ๆนะครับ วันนี้ก็ นี่ ถอนไม้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่หมดนะครับ ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะครับนี่ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นไม้ลูกค้าก็ที่ ถอนล้างนะครับ เตรียมตัวนะครับ ส่งออกนะครับพี่ๆนี่ ก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ นี่ก็กำลังเห็นไหมฮะ นี่นะครับ ก็ถอนล้างนะครับ ถอนตั้งแต่6 โมงเช้าครับพี่ๆเมื่อเช้าถอนตั้งแต่6 โมงเช้าจนตอนนี้ก็ประมาณ11 โมงครึ่งแล้วนะครับ11 โมงครึ่งนี่ใช้เวลาถอนนี่นะครับ อย่างนี้นะครับพี่ๆใช้เวลาถอนไปประมาณ 5-6 ชั่วโมงได้เลยนะครับ พี่เพราะว่า ผมทำค่อนข้างช้านะครับ เพราะว่ากลัวว่าเวลาถอนมานี่เดี๋ยว อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวรากขาดเดี๋ยว นู่นเดี๋ยวใบหักเดี๋ยวกิ่งหักอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ๆเพราะว่า ชวนชมก็ต้องระวังนิดหน่อยนะครับพี่ๆนี่ วันนี้ก็เอามาอัปเดตให้พี่ๆได้ดูนะครับของพี่ๆนั่นแหละฮะก็ไม่แน่ใจว่าอันไหนของใครนะครับ แต่ว่าผมก็แยกไว้อยู่นะครับพี่ๆนี่นะครับก็ สวยงามนะครับ ระบบรากก็สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็น นี่นะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยักษ์ญี่ปุ่นนะครับ ที่เป็นทรงสูงนะครับพี่ๆนี่สูงมากเลยนะครับ ตอนอยู่ในกระถางนะครับ มันไม่มีโขดนะครับพี่ๆตอนที่ผมถ่ายขายใช่ไหมครับ มันไม่มีโขดนะครับ พอถอดออกมาอู้โขดเริ่มเทิมเลย นะครับพี่ๆนี่เห็นไหมฮะ เป็นไม้ทรงสูงนะครับ แต่ก็บางต้นก็มีโขดบางต้นก็ไม่มีโขดนะครับ ก็ นี่ตามระบบตามความสมบูรณ์เขานะครับ พี่นี่ อย่างนี้นี่เห็นไหมฮะพี่ผมพาดูต้นนี้นี่เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นราชินีนะครับ ราชินีพันดอกกิ่งตอนนะครับ ที่ว่าเป็นบอนไซนะครับพี่ๆเป็นบอนไซนี่ที่เป็นไม้ซากนะครับ พี่ๆบางคนบอกว่าไม้มันเน่าไม้มันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริง ๆ แล้วแบบนี้เนี่ยผมตั้งใจทำนะครับ พี่ๆผมตั้งใจทำนะเห็นไหมครับเขาก็สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าพี่ๆบางคนเอาไปนะครับ ก็แบบว่ากลัวนะครับ พี่ๆกลัวว่า มันจะเน่าไหมมันจะอะไรไหมนะครับ พี่ๆก็คือนี่แผลนี่แห้งสนิทแล้วนะครับ แผลนี่แห้งสนิทแล้วแล้วก็ดูระบบรากนี่ครับ ก็ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ พี่ก็ปกตินะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์ปกติเลยนะครับ ก็แบบนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ แถมผมว่ามันก็ ออกแนวเก๋ดีซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าผมชอบนะครับ ผมชอบไม้ที่แบบว่า เขาเรียกว่าไม้อะไรอ่ะ ไม้ที่แบบเก๋ๆแปลกๆอะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะชอบส่วนตัวนะครับ พี่ๆนี่ ตัวนี้ก็เป็นมังกรแดงนะครับ นี่ไม่แน่ใจว่าของใครนะครับ พี่ต้นใหญ่แล้วเริ่มเทิมเลยนะครับ ดูฮะ ถอนออกมาเริ่มเทิมหนักมากเลยครับพี่ขออนุญาตวางนะครับโอ้โหหนักมากเลยครับเริ่มเทิมเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะ อย่างนี้ก็เป็นไม้สีเมล็ดนะครับ พี่ๆก็นี่เห็นไหมฮะ นี่เป็นดอกขาวชมพูนะครับ อันนี้เป็นดอกแดงวาเลนไทน์นะครับ พี่ นี่ก็ระบบรากก็โอ้สมบูรณ์นะครับ นี่ แบบนี้เราก็ขายอยู่ที่ต้นละ200 บาทนะครับ250 บาทนั่นแหละครับ แต่ว่าลดกันไปนะครับ พี่ๆนี่ ก็ลดกันไปนะครับ 3-4 ต้นนะครับ พี่ๆนี่ อย่างนี้ก็เป็นชมพูปทุมมานะครับโอ้ต้นนี้ขายได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ โอ้ค่อนข้างหนักเลยนะครับพี่ๆนะ ค่อนข้างหนักเลยนะครับ นี่ตัวนี้น่าจะเป็นของ คุณป้านะครับ ไปคู่กันกับต้นนี้นะครับ โอ้ เป็นแดงดอกซ้อนนะครับต้นนี้โอ้ นี่ โอ้ต้นหนักมากเลยครับ แต่ว่า ดอกสวยครับโอ้ดูโอ้โหโขดเริ่มเทิมเลยครับ ไม้ไซส์นี้ก็ แทบจะหมดสวนแล้วนะครับ ไม้ไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับพี่ๆนี่แทบจะหมดสวนแล้วนะครับพี่ๆเพราะว่าเราขายไม่แพงนะครับ เราขายไม่แพงอย่างเงี้ยก็ต้นละประมาณ 1,200 ถึง 1,500 อะไรอย่างเงี้ยครับถ้ารับไป2ต้นคู่กันอย่างเงี้ยเราผมก็จะลดให้อีกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ อย่างนี้ก็จะเป็นไม้ชุดเห็นไหมฮะ อย่างนี้ก็จะเป็นไม้ชุด1 2 3 4 5ต้นอะไรอย่างเงี้ยครับที่ผมขายประมาณที่ผมชอบขายประมาณ4ต้น700 5ต้น900 800อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ดูระบบรากโอ้พอถอนออกมาโอ้โห สวยมากเลยครับ สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์นี่ สมบูรณ์ทุกต้นนะครับ เพราะว่า อย่างเงี้ยอย่างที่บอกครับพี่ๆว่าก็เวลาที่เราก่อนส่งเนาะ ก่อนส่งทำไมเราถึงต้องถอนรากนะครับ เพราะว่าผมก็จะได้เช็คอย่างนี้ด้วยครับพี่ๆนี่ ถ้าต้นไหนที่มี ถ้าต้นไหนที่มีตำหนินะครับ ถ้าต้นไหนที่มีตำหนินะครับ ผมก็จะทำการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หยิบออกนะครับ หยิบออกแล้วก็แจ้งลูกค้านะครับ ว่า มันมีรากเน่านะครับ มีอะไรนะครับ นี่ ถ้าเป็น ที่มัน ผิดเพี้ยนไปนะครับ ผิดเพี้ยนไปผมก็จะทำการแจ้งลูกค้านะครับ ดูโอ้โห ดูระบบราก สมบูรณ์มากเลยครับ นี่ โอ้สวยมาก ระบบรากสวยมาก นะครับ คือไม้มันสมบูรณ์นะครับ ก็เพราะว่าเรา ผมก็ ต้องยอมรับว่าผม คือช่วงเนี้ยผมใส่ใจไม้เป็นพิเศษนะครับพี่ผมใส่ใจไม้เป็นพิเศษเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราขายดีแล้วก็เลยใส่ใจนะครับหมายความว่าช่วงนี้มัน อากาศก็ค่อนข้างที่จะ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวอะไรอย่างนี้มันมีโอกาสไม้ที่จะเน่าหรือ ไหม้แดดหรืออะไรอย่างนี้ได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเลี้ยงยากนะครับพี่ๆก็เลย ผมก็เลยดูแลเป็นพิเศษนะครับพอดูแลเป็นพิเศษไม้มันก็เขียวนะครับ เขียวชอุ่ม สวยนะฮะ เขียวชอุ่มสวยงาม นะครับพี่ๆนี่ ต้นนี้นะครับก็กิ่งตอนแก่นคอนนะครับก็ติดจองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็อยู่ในระหว่างการรอโอนตังนะครับต้นนี้นะครับก็รู้สึกทั้งใจหายนะครับ รู้สึกทั้งใจหายทั้งดีใจนะครับเราเป็นพ่อค้าเราขายได้แล้วก็ดีใจแต่ว่าอีกมุมนึงเราก็เป็นคนรักต้นไม้นะครับเพราะว่า อย่างนี้นะครับ นี่ไม้อย่างนี้ก็คือว่าพอผมขายไปนี่ผม ไม่มีอีกแล้วนะครับพี่ๆไม่มีอีกแล้วนะครับหมายถึงว่าแบบเนี้ยไม่มีอีกแล้ว ถึงมี แต่ถามว่ากิ่งยังเหลือไหมกิ่งที่ผมยังเหลืออยู่นะครับพี่กิ่งที่ผมยังเหลืออยู่ แต่มันอย่างเงี้ยสมมุติว่ากิ่งอย่างเงี้ยผมเอากิ่งอย่างเงี้ยไปเสียบกิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยกว่าผมจะตอนได้ขนาดนี้ผมต้องใช้เวลาอีก 4-5 ปีเลยนะครับพี่กว่าจะได้แบบนี้อีกรอบนึงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ทั้งดีใจทั้งใจหายนะครับแล้วก็ รู้สึกดีใจกับคนที่ซื้อไปนะครับผมว่าเพราะว่าไม้ อย่างเงี้ยเรารู้ว่ามันหายากนะครับแล้วก็แม่ไม้กิ่งที่มาจากต้นเนี้ย มันสวยจริงๆนะครับมันสวยจริงๆเราก็ไม่ได้ โกหกกันนะครับพี่ๆมันก็ คือสวยมันก็สวยนะครับพี่ ก็ ดีใจ กับพี่นะครับผมก็จะทำการแพ็คนะครับก็จะแพ็คอย่าง ระมัดระวังที่สุดเลยนะครับพี่ก็ แต่สิ่งหนึ่งของต้นนี้นะครับก็ผมกล้ารับประกันได้ก็คือว่า ไม่มีใครมีแน่นอนเพราะว่าผมยืนยันว่าผมไม่ได้ขายไปแน่นอนนะครับส่วนพี่ที่รับไปนะครับจะเอาไปแบ่งปันหรือเอาไปอะไรก็เป็นสิทธิ์ของพี่เขานะครับก็ใช้รูปภาพผมได้เลยนะครับไม้ทุกต้นนะครับพี่ๆไม้ทุกต้นนะครับไม้ทุกต้นอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครจะ สมมติบางทีมีพี่ๆนะครับที่แบบว่าเหมาไปขายหรืออะไรนะครับถ้าอยากได้รูปภาพที่เป็นแม่พันธุ์หรืออะไรต่างๆนะครับผมยินดีนะครับพี่ๆไม่ต้องกลัวนะครับว่าเอารูปไปใช้แล้วผมจะแบบว่านู่นนี่นั่นไม่เป็นไรครับพี่ๆก็คือถ้าซื้อไม้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ถ้าเป็นไม้ไซส์เล็กอย่างเงี้ยผมเข้าใจนะครับ เพราะว่ามีพี่ๆหลายท่านนะครับ ก็ซื้อไปแบบว่าเป็นร้านขายต้นไม้หรือร้านเกษตรร้านอะไรอย่างเงี้ยซื้อไม้ไปเพื่อที่จะทำ เพื่อที่จะขายต่อนะครับ พูดกันตรงๆนะครับ เพื่อที่จะขายต่ออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแจ้งน้องได้เลยนะครับ พี่ก็คือถ้าอยากได้เป็นรูปต้นไม้เป็นรูปแม่พันธุ์เป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยน้องยินดีนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะไม่ต้องคิดมากนะครับ ทักมาขอได้เลยนะครับ ขอแค่บอกกันหน่อยนะครับ ขอแค่บอกกันหน่อยว่าผมจะเอารูปไปใช้แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ อะไรเงี้ยขอแค่บอกกันหน่อยนะครับ ส่วนผม ไม่ได้มีปัญหาเรื่องติดขัดว่าเอารูปเราไปใช้นะครับ เพียงแต่ว่า ขอให้แจ้งกันนิดหน่อยนะครับพี่ๆก็นี่นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับพี่ๆ ตอนนี้ก็ ไม้ก็กำลังจะแห้งดีแล้วนะครับ พี่ผมก็จะต่อไปก็จะได้ทำการ แพ็คต้นไม้นะครับ แล้วก็เตรียมจะส่งพี่ๆนะครับ พี่ๆก็ วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ พี่ๆเอ้ยมีต้นนี้นะครับต้นนี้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  นี่นะครับ ต้นนี้เป็นกำแพงเศรษฐีนะครับ แต่ว่าแผงเขาไซส์เล็กหน่อยนะครับ ดูโอ้โห แผงเขาไซส์เล็กหน่อยนะครับต้นนี้นะครับยังไม่ได้ขายนะครับ ยังไม่มีพี่ๆท่านใดจองนะครับ พี่ๆก็ ต้นนี้นะครับ ก็เกิดถ้าเกิดใครสนใจนะครับ น้องขายอยู่ที่ เอา600 บาทแล้วกันนะครับ พี่รวมส่งนะครับ เพราะว่าปกติน้องก็จะขายประมาณ1,200 บาทนะครับ พี่ๆแต่ว่าเพียงแต่ว่าต้นนี้นี่เขาเล็กหน่อยนะครับ พี่เขาเล็กหน่อย พอเล็กผมก็ ลดราคาลงมาหน่อยนะครับ พี่600 บาทรวมจะส่งใครสนใจก็ ทักแชทน้องแล้วแคปมาได้เลยนะครับ พี่นี่นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พี่เอาเนี่ยครับถ้าเกิดซื้อต้นนี้เอางี้แล้วกันครับพี่ต้นนี้600 บาทใช่ไหมครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมแถมต้นนี้ให้ง่ายๆไปเลยครับไปด้วยกัน2ต้นนี้ นี่หมายความว่าไปด้วยกัน2ต้นนี้600 บาทนะครับ ก็ใครสนใจก็แคปทักแชทมาได้เลยนะครับ พี่ นี่ ส่วนไม้2ต้นนี้ ผมก็จะแถมไปกับ ต้นนี้ นะครับ พี่ก็โอเค ตามนี้นะครับ พี่นี่ก็ขอบคุณพี่ๆอย่างเช่นเคยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ นี่ ก็ส่วนไม้สีนะครับ พี่ผมอย่างนี้ ส่วนไม้สีช่วงนี้มันไม่ค่อยออกดอกนะครับ พี่พอมันไม่ออกดอกเนี่ย ผม บางทีถ้ามันอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นใบสีชมพูนะพี่ อันนี้เป็นใบแบบนี้ดอกสีชมพูนะครับ พี่ดูแบบนี้ เป็นดอกสีแดงนะครับ พอมันไม่มีดอกเนี่ยใบมันเหมือนกัน แล้วน้องแยกไม่ออกว่าสายพันธุ์ไหนเป็นสายพันธุ์ไหนนะครับพี่ๆต้องพูดตามตรงนะครับ ยกเว้นบางชนิดเช่นอย่างเงี้ยครับมังกรแดง นะครับมังกรแดงไม่ออกดอกเราก็รู้ว่าเป็นมังกรแดงเพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยฮะใบเขาจะมีลักษณะที่แตกต่างจาก สายพันธุ์อื่นนะครับ พี่ก็อย่างเงี้ยครับเห็นไหมฮะอย่างเงี้ยอ่ะเปรียบเทียบง่ายๆเลย เนี่ย ใบเหมือนกันไหมฮะ เหมือนกันเดะฮะเหมือนกันเดะ แต่ทีนี้มาดูดอก อันนึงเป็นสีขาว อันนึงเป็นสีแดงเนี่ยฮะ อันนึงเป็นสีขาวอันนึงเป็นสีแดงแต่ใบเหมือนกันเดะนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่านี่แหละฮะไม้สีเวลาที่ไม่ออกดอกนะครับ มันก็แบ่งสียากนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้ก็ รบกวนเวลาพี่ๆ มากพอสมควรแล้วนะครับ พี่ๆก็ขออนุญาตนะครับ พี่ๆขออนุญาตไปแพ็คไม้นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ รับชมแล้วก็ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลาย ๆ ครับ